บ้านเราตอนนี้มีกระหัง
หรือว่าจะเป็น ก ถึงสักที คิดถึงบ้านจังเลยอ่ะไม่ได้กลับบ้านมาตั้งหลายปีแน่ แต่บ้านเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเลยนะดูวิวดูท้องทุ่งนาแสนคิดถึง แล้วแม่เป็นไงบ้างเนี่ยโทรหาแม่ก่อน ฮัลโหลแม่หนูถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วแม่อยู่ไหนคะเนี่ย
อ๋อแม่ออกมาทำธุระน่ะ
อ๋อแล้วแม่จะกลับมาเมื่อไหร่คะ
น่าจะพรุ่งนี้ลูก
รีบกลับมานะคะหนูคิดถึงแม่ ไปเดินดูรำลึกความหลังวัยเด็กซะหน่อยดีกว่า
ป้าสีป้าสีอยู่ไหมจ๊ะ
คิดถึง ใครเรียกแม่
ป้าสีป้าสีอยู่ไหมจ๊ะ
แม่ไม่อยู่จ้า
อ้าวแล้วนั่นใครน่ะ อ้าว
ไอ้ ลำดวนไม่ใช่เหรอ
อุ๊ยฉันกลับมาแล้วเหรอคิดถึงแกมากเลยนะเนี่ย
โอ๊ยเมื่อกี้เรียกฉันว่าอะไรนะ
เงิน
ว้ายตายแล้วฉันไม่ได้ชื่อเงินหรอกย่าฉันเนี่ยไปอยู่กรุงเทพมาฉันน่ะเปลี่ยนจากชื่อเงินน่ะเป็นดอลลาร์
โอ้โหแม่ดอลเลอร์อัปเกรดแล้วนี่แม่เธอไปไหนเนี่ย
ก็แม่ฉันน่ะบอกไปทำธุระนะสิพรุ่งนี้กว่าจะกลับน่ะ
งั้นก็แสดงว่าเธออยู่คนเดียวนะสิ
ใช่ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่บ้านเนี่ยฉันอยู่มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลย
เธอไม่รู้อะไรบ้านเราตอนนี้ มี กระหังกระหัง
กระหัง
นี่
อะไร
เสียงดังไปสิเดี๋ยว เกิดมันอยู่แถวนี้ขึ้นมาเนี่ย
โอ้ย
ทำยังไงล่ะ
มันจะมีได้ยังไงล่ะ
โอ้ยเธอไม่รู้เลยตอนนี้หมูเห็ดเป็ดไก่บ้านเราอะหายไปหมดเลย
จริงเหรอลำดวนทำไมมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันชาวบ้านก็เลยเดากันว่าบ้านเรามีผีกระหังออกอาละวาดเธอเนี่ยอยู่คนเดียวกลางค่ำกลางคืนก็ระวัง
โอ้ไม่เป็นไรหรอก
งั้
อะไร
นฉันกลับก่อนนะเธอก็ดูแลตัวเอง
อ้าวลำดวนทำไมอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนสิลำดวนลำดวน อะไรอ่ะ มีกระหังด้วยเหรอ ไอ้อย่ามาหอนอะไรตอนนี้เรา ทำไมคืนนี้อากาศมันร้อนอย่างนี้เนี่ยออกมานอนข้างนอกดีกว่าบ้านเนี่ยพัดลมก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี โอ้ยร้อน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 อ๋อ ค่อยเย็นสบายหน่อย โอ๊ย โอ๊ย หมาหอน วันนี้อยู่บ้านคนเดียวด้วยสิ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยหรือว่าจะเป็น ขโมยเหรอ ขโมย ขึ้นบ้านทำไงดีอะ อยู่คนเดียวด้วย หญิงสาวตัวคนเดียวต้องมา เจออะไรแบบนี้อีกอ่ะ ลงไปดูหน่อยแล้วกัน อุ๊ย อุ๊ยตกใจหมดเลย เสียงอะไรอ่ะ เสียงมันดังมาจาก ตรงเล้าไก่นี่ หรือว่าจะเป็น ขโมยเหรอ แก เจอนะจะฟาดเละเลย เฮ้ย ใครอ่ะฉันว่ามันแปลกๆอยู่นะ
เออไม่รู้อะไร บ้านเราตอนนี้มีกระหัง
หรือว่าจะเป็นกะ เราหนีกันดีกว่าค่ะ Oh no. กระหัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ๊ยตายแล้ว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 กระหังกระหัง คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอ๊ยสงสัยมันจะไปแล้วว่ะฉันว่านะ อยู่ตรงเนี้ยไม่ปลอดภัยแน่นอนเลยอะ เฮ้ยเข้าบ้านดีกว่าเฮ้ย ลำดวน
ใครเรียกเนี่ย
ลำดวน
เงิน
โอ้ยเงินอะไรล่ะฉันชื่อดอลล่าร์
แล้วเป็นอะไรนะตาตื่นมาเนี่ย
มาก็เมื่อคืนนะสิฉันน่ะ
ทำไม
ฉันเจอ
เจอ
ผีกระหังอ่ะ
เจอตัวเป็นๆเลยเหรอ
ผีกระหัง
ใช่กลัวมากเลยนะ
ก็ฉันบอกเธอว่าอย่าออกไปกลางค่ำกลางคืนไม่ใช่เหรอ
ก็ฉันได้ยินเสียงไก่ร้องอ่ะฉันก็นึกว่าเป็นโจรมาขโมยไก่ยังไงล่ะนี่ บ้านเราอ่ะมีกระหังจริงๆเหรอเธอ
แล้วเธอไปอยู่ไหนมาเนี่ยไม่รู้เรื่องเหรอ
ใครจะไปรู้ล่ะฉันเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเนี่ย ลำดวนแล้วใครเป็นกระหังอ่ะทำไมถึงมีกระหังในหมู่บ้านเราได้ล่ะ
นี่ กระหังเนี่ย เขาว่ากันว่ามันก็คือคนเหมือนเรานี่แหละ โอ้ยตกใจอะไรล่ะตกใจตามเลย
ฉันกลัว
กลางวันเนี่ยมันก็เป็นคนแต่กลางคืนน่ะมันจะออกไปล่าพร้อมกับกระด้ง
หรอ
ใช่มันจะออกบินบินบินไปหากินของโสโครกพวก ไก่สดเป็ดสด เหมือนพวกกระสืออะเธอ
แล้วใครอ่ะเป็นกระหังเหรอ
แต่ว่า
คุยอะไรกัน
โอ้ยตกอกตกใจหมดเลยอะใครอะ
โอ้ย ใช่
คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
อ๋อนี่เป็นเพื่อนผมเองเนี่ย
ใช่
ชื่อบุญชัย
สมชายนี่แหละ
มีเรื่องอะไรอยากฟังอยากฟังมีเรื่องอะไร
ก็เนี่ยคุยกันเรื่องกระหังที่บุกหมู่บ้านเราน่ะสิพี่
เฮ้ยมีจริงเหรอ
ใช่เมื่อคืนน่ะนางเงินน่ะมันไปเจอตัวเป็นๆมาเลยนะ
ดอลล่าร์
อ๋อดอลลาร์
ตาฝาดเปล่าแถวนี้มันไม่มีฝาดเปล่าแถวนี้มันไม่มี
กระหังเนี่ย เขาว่ากันว่ามันก็คือคนเหมือนเรานี่แหละคนเหมือนเรานี่แหละ
เออว่าไง
เป็นอะไร
ฉันไม่เห็นหรอกฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นกระหังอ่ะนี่ ฉันขอตัวก่อนนะลำดวนฉัน
ไม่อยู่คุยกันก่อนเหรอ
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวมันนี่ก็ใกล้จะเย็นละเดี๋ยวฉันน่ะรีบกลับบ้านก่อนฉันกลัวฉันไปก่อนนะ
ไปดี
เพื่อนเราเป็นไรเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่มันมาเล่าเรื่องกระหังก็กลายเป็นอย่างเงี้ย
อู้ไร้สาระ
ว่าแต่พี่เนี่ยมานี่นั่งตรงนี้
อู้ไม่อยากคุยเรื่องไร้สาระ
โอ้ยมันไร้สาระยังไงเนี่ยกระหังเนี่ยพี่เขากำลังล่าหาตัวอยู่นะ
โอ้ยเรื่องนี้พี่ไม่เชื่อเรื่องนี้พี่ไม่เชื่อเอ็งเชื่อเหรอ
เชื่อดิกระหังนะ
โอ้เสียเวลาทำงานไปทำงานดีกว่าถ้าคุยเรื่องนี้
ใช่ คนนี้ก็แปลกอีกคนหนึ่งว่าไม่สมชาย เสียงอะไรอะสมชาย
หมาหอนฉันว่า เรารีบกลับกันดีกว่า วัวหายไปไหนหมดเนี่ยวันนี้เนี่ย แล้ว นั่นมันกองอะไรนั่น นั่นมันซากวัวเรานี่นะ มันต้องเป็นฝีมือผีกระหังนั่นแน่ๆไม่ได้การละ มันสร้างความเดือดร้อนขนาดเนี้ยจะได้เห็นดีกันแน่ กระหัง
โอ๊ยนี่ ลำดวนไก่เธออ่ะหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เมื่อเช้าฉันยังเห็นอยู่เลยนะ
ไม่มีอ่ะลำดวนทำไงดีล่ะ
เฮ้ยหายไปหมดเลยเหรอ หรือว่าจะเป็น
กระ
นี่พวกเธอ
เป็นอะไรสมชาย
ทำอะไรกันน่ะ
เนี่ยฉันน่ะไปสำรวจไก่ของบ้านลำดวนน่ะไก่หายหมดเลยอ่ะ
กระหังอ่ะฉันจะสร้างความเดือดร้อนให้เรามากเกินไปแล้วนะฉันว่าพวกเราอ่ะไปล่ากระหังกันดีกว่า
นี่แล้วเธอรู้เหรอว่ามันอยู่ที่ไหนอ่ะแล้วใครเป็นกระหังอ่ะ
นั่นน่ะสิเธอมั่นใจเหรอสมชาย
มั่นใจสิฉันอะไปเจออะซากวัวของฉันอะต้องเป็นกระหังแน่เลยที่กินอะ
แล้วใครเป็นกระหังล่ะ
ไม่รู้แหละแต่เราอะจะต้องไปก่อนไปไปไป
เอาไปก็ไปเอาไปไป
นี่ฉันว่าเรากลับกันก่อนดีไหมอะมัน น่ากลัวยังไงเธอดูบรรยากาศสิ
ดอลล่าร์ มาขนาดนี้แล้วอะไปต่อสิ
เฮ้ยขนลุก
หรือว่าจะมีพลังงานบางอย่าง
มันจะปวดขี้มันจะปวดขี้
ไปไปไปแล้วก็ระวังนะรีบตามมานะ
โอ๊ยแล้วมาปวดอะไรตอนนี้เนี่ย ตรงไหนดีล่ะ เข้าไปที่มืดๆหน่อยละกันกระหังมันคงไม่มาเห็นหรอก ทางก็ลำบากลำบนฉันไม่น่ามาอยู่นี่เลยจะกลับกรุงเทพเนี่ย อย่ามาหอนเลยตอนนี้หรอก ฉันเจอกระหังกระหัง
แล้วเจอที่ไหนเนี่ย
ได้ไงได้ไง เฮ้ยสมชายเราเป็นผู้ชายอ่ะเราไปสู้มันสิ
เธอไม่ต้องกลัวหรอกนะ
อะไรทำไมอ่ะ
นี่ไง
อะไรสายสิญจน์ โอเคมาเลยฉันไม่กลัวแกหรอก เฮ้ย เหมือนมันไม่กลัวอะไรเลยอ่ะมันเข้ามาแล้ว
โอ๊ยมันไม่กลัวจริง
นี่ยังไม่ไปใช่ไหม เจอนี่
อะไรอ่ะ พระพุทธองค์ เฮ้ยมันจะมาแล้ว
มันได้ผล
มันหายไปแล้วอ่ะแม่ เฮ้ย
ดูสิ
แบบเนี้ยฉันว่าหมู่บ้านเราอ่ะก็คงกลับมาสงบสุขแล้วล่ะ
ใช่
ลำดวน
ต่อไปนี้ก็ไม่มีกระหังแล้ว
ใช่